เข่าขึ้น พนมมือก่อน ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกราบวันนี้ปวดขาช่วยนวดขาให้หน่อยด้วยครับ หันหน้าไป นวดขาคุกเข่าทีสิ นั่งคุกเข่าครับ บีบบีบให้หน่อยครับแล้วก็ทุบทุบ ยิ้มยิ้มมันก็ได้นวดขานะปวดขา เป็นดีๆสับๆหน่อย ยิ้มยิ้มเออมองขา เออตรงนี้สงสัย เออเราก็ดีมาก หนาวไหมครับ
หนาวครับ
หนาวเหรอหนาวก็ต้องบอกเพื่อนไออีกแล้วบอกเพื่อนเพื่อนใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกใส่เสื้อหนาหนานะบอกเพื่อนดิเพื่อนครับบอกเลย
น้องครับ ใส่หมวกใส่เสื้อแบบนี้นะครับ
หนาหนาอันนี้ใส่ให้ดูหน่อยสิ
ใส่ ใส่แบบหนาวๆนะครับ แบบนี้เลยไหม
แค่เอ๋ดูดิ มากราบกราบอาจารย์สวยๆ
โอ้
เอาทำงี้เนี่ยเอาบอกออกกัน เอาบอกออกกันกลับเดี๋ยวหัวล้าน เอาคุกเข่า โอ้ ธัมโม
นะ
สังโฆสาธุพนมมือ พนมมือ
ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ
ครับ
ไม่ดื้อนะครับเนี่ย
ครับ
พนมมือ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ สาธุพูดกัน นั่งสมาธิหน่อยวันนี้ เอ้ยหน้าหนาวนี่ต้องนั่งสมาธิแล้วก็จะหายหนาวนะครับ อ่า หลับตาปุ๊บ พูด